ตอนนี้ตอนนี้เราไม่มีอะไรทำไปตอนนี้
โอ้โห ดีพี่อยู่ทำอะไรกันอะ
เฮ้ยใครอันนี้ใครเนี่ย
คือมึงเหม็นคนนอกแก๊งเหรอ
ไอคนน่ารักชายวังนี่ว่ะช่วยเหี้ยไปดิ คนน่ารักชายวังนี่ว่ะ มาดิขี่ไปดิมาดิชนแม่งดิชนรถแม่งดิเอาพันเนี่ย
ไม่พี่เหรอ
แม่งทำฟอร์มนะมึง ชนรถมัน
<laughs>
ชนรถมันดิ
เออที่เขามีพี่เอ้ยฮัลโหลพี่ว่า
อ๋อเหรอเหรอ
ฟอร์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 มเกนจิทาคิยะไอ้เหี้ยฟอร์มแบบจะไปแบบ
ไงฮัลโหลว่าเดี๋ยวดูดิ
อ๋อเหรอเหรอแป๊บนึง
รวบรวมแก๊ง จี พี เอส อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออลองบอกสมาชิกคร่าวๆวันนี้มีใครบ้าง
ได้
พระลงโทษมึงแน่พระลงโทษมึงแน่
มีกี่คน
แป๊บนึงเดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวโทรไป ได้ไม่เจอแป๊บเดียวหลุดจากโควิดมาปุ๊บแล้วเอาใหญ่
โอ้โห
อืม
โดนโดนโดนพระลงโทษแน่
อืม
หาออกแก๊งหมดเลย
ของของ ของผมอะอีกสักพักจะโดนพระลงโทษแต่พี่อะโดนลงโทษไปแล้วพระลงโทษเรื่องรุนแรงด้วยแค่นั้นแหละ
<laughs> เฮ้ยกันรวบรวมแก๊งกันตอนนี้มีกี่คนละแก๊งอะ
อืมก็ยังมีไม่เยอะเลยพี่
เอากี่คนกี่คนนะกี่คนละ
ประมาณเจ็ดป่ะเจ็ดไม่ก็แปด
ได้เหรอแล้ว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 ที่วาดฝันไว้มีกี่คน
อืมผมก็ไม่แน่ใจว่ะผมก็ไม่ได้วาดฝันว่าจะมันจะมีกี่คนอ่ะแต่แค่วาดไว้ว่า
เจ็ดคน เจ็ดคนเจ็ดคนมีกี่คนตอนนี้เอ้ยมีใครบ้างเจ็ดคนอะ
ไม่บอกไม่ได้
โอ้โห
โอ้ตัวละครลับอีกไอ้เหี้ยตัวละครลับอีก
เฮีย
ไม่ไม่ไม่รับไม่รับแต่ถ้าผมบอกอ่ะผมบอกพี่มาดีอ่ะได้เพราะเขารู้แต่พี่อ่ะผมไม่อยากจะให้ใครรู้เพิ่มแล้วไงพี่จุก
อ้าวรู้ไม่ได้ไงทำไมอะ
ไม่ได้
แค่รู้สมาชิกคนเอง
มัน มันเป็น ตำแหน่งลับอะเด
แต่แล้วคืออะไร
ตำแหน่งลับไงตำแหน่งลับ
สามดาวเหรอสามดาวจะ sniper สามบ้างเงี้ยเหรอ
สี่สี่ ไม่ไม่สี่สี่สี่ แล้วก็สี่บ้าง มีมีแบบ
เป็นรูอ่ะ
ยศรูปเรือด้านซ้ายอ่าไม่ไม่ไม่รู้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 ไม่ค่อยออก
เป็นรูป่ะมีรูเปล่า เดินไปไหนเดินไปไหนก็ห้ามห้ามหนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะเหรอ
ไม่ไม่ไม่ส่วนใหญ่จะเป็นสี่สามห้าหก
หนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะ
ไม่ไม่ไม่สี่สามห้าหกแล้วค่อยแชะ อะไรเนี่ยมาคุยอะไรอะไรแต่ละวะ
แล้วโตยังเมื่อไหร่โต
โตอะไรพี่อะไรโต
แก๊งเริ่มเติบโตยัง
อ๋อเริ่มแล้วเริ่มเดินแล้ว ใกล้แล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกข่าวดีแล้วกัน
เอ๊ะที่ข่าวดีด้วยอ่ะ มีรถอือหือมีรถเอสพันนะครับ
เออ
โดยไปปะ
ยืมมายืมมายืมมา
ไอพลอยอะเราอะ
ยืมมาของพี่เม้ง
แล้วทำอะไรอ่ะนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
อันนี้ผมเพิ่งมาเก็บของอะไรแล้วผมก็กำลังจะไป รวมกับคนอื่นๆเขามีเรื่องจะคุยด้วยน่ะ
อืมคุยด้วยได้ปะ
ไปด้วยได้ป่ะไปด้วยได้ป่ะไปด้วยได้ป่ะเออ
เออจุกไปคุยกับเขาดีกว่าปะ
ออกแก๊งแล้วออกแก๊งแล้วเดี๋ยวไปทำแก๊ง
เดี๋ยวให้จุกหลับตาตามไปคุย ไดยินแค่เสียงพอ ไม่เห็นหน้า
โห
จุกมึงหลับตาได้ปะไปฟังแค่เสียง
เออเดี๋ยวกูหลับตาเดี๋ยวกูฟังเสียงเดียว
ไหนพี่หลับยัง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาเทปเดี๋ยวกูเอาเทปปิดตาก่อนแป๊บนึง ตาปิดละเอาเทปปิดตาละไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินอะไรละ
ไหนยังไม่เห็นมีเลยใส่แว่นอยู่เลย
ก็เทปไงเทปปิดตาไปไง
ไหนยังไม่เห็นมีเลย
ปิดแล้ว
<laughs> ทำอะไรกันเนี่ยโอ้ไปรีตัวละ
ไปดิเฮียมารอเฮียอะไรอะ
ดักปล้น ดักปล้นแก๊งนี้ปะวะ
เอ้ย
จุก แก๊งนี้น่าจะรวยอยู่แก๊งเนี้ย
เฮียอะไรงานก็ไม่ทำเลยตัดยาวเฮียอะไรไปปล้นเลยตัด
เฮียเขาอุ้มกันลืมๆนี่ครับครับกันอย่างมันเลย
เออ ใครตีกัน
อินเวดซาเวดนะ
ก็เฮียเหรออินเวดเขากลับมาตีแล้วเหรอ
ไปมันไปดูหมิ่นซาเวดนะ
เออแล้วเป็นว่า
มีปัญญาแค่ดูคฤหาสน์นะ
โอ้โหโคตรแรง
แซวแซวเล่นเนี่ยแซวเล่นเฉย
ภาษาแบบนี้เป็นลาด มาทำเฮียอะไรเนี่ยไปดิไปไหนเนี่ย
แล้วมึงไม่ลงไปไหนเฮีย มีไปไหนล่ะ มึงมาเอาอ่างเปานี่มาไปไปลงไปเอาอ่างเปาดิ
เดี๋ยวเออ เดี๋ยวครับ มามาเอาแต่เอียครับ มามาเอาแต่เอียครับ
นี่คือคุณจะหลอกเราอีกแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้หลอกครับจะมาเอาแต่เอียครับ
คุณจะมาหลอกเราอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ได้หลอกจะเอาแต่เอีย
ฮะ คือคุณจำเราไม่ได้ใช่ไหมว่าคุณเคยหลอกเราอะไรไปบ้างอะ
จำได้ครับ จำได้ครับ คุณชื่อไอ้นี่คุณสมศรี
<laughs> ขนาดชื่อเราคุณยังลืมเลยค่ะ
คือว่าชวนไปหาของกัน
ใช่ไหม คุณสมศรีซินดี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ เราชื่อว่า
สมหญิงค่ะ
อะไรนะ
สมหญิง
สมหญิงค่ะ
สมหญิงค่ะ
แล้วคุณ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 ใช่คนที่อยู่กับสามคนใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ มองผิดแล้วค่ะ
คุณอยู่กับใครนะผมจำไม่ได้อะ
ค่ะถูกแล้วค่ะ สมศรี
ใช่ไหมไหมผมบอกแล้วผมจำคุณได้
แต่ว่า
คุณมีแตะ
คุณจะมาขอตังค์เราอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ผม ผมไม่ได้มาเอาตังค์ผมจะมาเอาแตะเอีย
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปก่อนนะปวดขี้มากเลย
โอ้ โหเขามีแฟนแล้วไอ้เหี้ยมาดีโคตรแรง
เออ มีแฟนแล้วก็ไม่บอกกันนะ
เออเสียเวลาคุยชิบหายอ่ะ
เฮีย
กูจะเอาแตะเอียจะมาเอาแตะเอียเอียหรือได้หรือได้แตะปากคนแทนไอ้สัตว์ สองคนไม่สองคนนั้นก็ไอ้นี่ไงสองคนก็ที่อยู่ที่ตอนแรกเขาอยู่สองคนแล้วต่อไปเขาก็อยู่กันสามคนสามสี่คน ชุดสามสามคนแล้วแหละสามคนที่ อยู่กันอะไรนะที่ที่พาผมไปงัดบ้านนั่นแหละ เฮ้ยคุณพิซซ่าการทำแบบพีจะพี่แกดูใช้ป้าได้บ้างผม
มันล็อกหัวสิ
หมอมาแล้วครับ
ล็อกที่แปลว่าหินเหรอ
ไม่ใช่ล็อกที่มันแปลว่าล็อกไงล็อกเกอร์อะ
หนูว่าหนูจะออกวันศุกร์นี้หนูมาบอกไว้ก่อนโอเคไหม
ตัวรับตัวรับตัวรับ
ไม่ให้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 
ตัวละครรับไปมาดีตัวละครรับไปพี่เบงอะ
อะไรนะไม่ให้อะไร
ไม่ให้ไม่ให้ออกไง
เอ้า
รอเล่นรอเล่นรอเล่นโอ้ยมัน
ไม่ไปได้ไหมไม่ไปได้ไหม
พูดเยอะนะฮะพูดเยอะเราเนี่ย หายดีแล้วเหรอหายดีแล้วเหรอ
เขามีปืนบอกห้าด้วย หายดีแล้วผมอะผมใส่ได้ทุกคนอะตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
ใส่หมดอะไม่ว่าจะเป็นของหมอจะเป็น
ไปจัดการ ไปจัดการไปจัดการให้หน่อยดิจัดการ นี่คนนี้คนนี้ต้องจีบคนนี้ดิ
คนไหน
นี่หมอคนนี้
พี่คิดว่าผม
นู่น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 คนนู้นคนอยู่ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเมื่อกี้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้
มันไปแล้วพี่เม้งบอก
โอเครู้แล้วรู้แล้วรู้เรื่องรู้เรื่องแต่ว่าว่ากันน้ำแข็ง
อ่าฮะ
อ่าฮะ
โลกก็มี
เดินโรงพยาบาลเลยเฮีย โรงพยาบาลนี่รับรับแต่ผู้หญิง
ถูกกว่าปกติ
อุ้ยอุ้ย
หรอ
ใช่
อุ้ยโจกู้
ใช่ครับ
เป็นไงมั่ง
คุณหมอหมวกนี่คืออะไรอ่ะ
ฮะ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 
หมวกนี่คืออะไรอ่ะหมวก
หมวกหมวกหมวกอะไรอันจุกใส่หรือเจรินใส่
หมวกคุณอ่ะหมวกคุณอ่ะ
หมวกแมวไงหมวกแมวในร้านในร้านในร้าน ไม่ใช่ร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้า
ไม่ได้ไหนไม่ได้เม็ดหรอ
เอาเอาเอา
มันไม่มีของผู้ชายหรอกโง่ใครเขาจะไปลง
อย่าอย่าอย่ากอดครับ อย่ากอดครับอย่ากอด
ร้องมีของผู้ชายใส่อยู่นี่ไง
ไม่นุ่นผ้า ของผู้ชายไม่มีอันอื่นแล้ว
ไม่มีแล้วหรอมีแค่นี้หรอ
ไม่มีผู้ชายไม่มี
จุกกู้เป็นยังไงมั่ง
ธรรมดา
ฮะ
แก่งปึงปังกันตอนนี้
โอ้สุดยอด
ไงสิบหกแล้วเนี่ย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ไอ้มาดิ
ทำไมพี่เพลงรับแต่ผู้หญิงว่าโรงพยาบาลอ่ะ
กูไม่ได้เป็นคนสอบฮัลโหล
แล้วลุงผมไปอยู่ยังไง
กูไม่ได้เป็นคนสอบฮัลโหล
ชุบทีต้องตามหาหมอผู้ชายอีก
พี่มาดีไอตลาดเพิ่งไม่มีอะไรอะพี่
ของทูกของทูกเป็น
ราคาหลักแสน
อ๋อแล้วคือเราต้องไปตามหาเหรอหรือว่าไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็รถอะไรเงี้ยถูก
อ๋อ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างจุกอาการเป็นไงไหนบอกหมอดิ
อาการอะไรเบ้
อาการที่ตอนตอนติดเป็นไงบ้าง
อาการคิดถึงเธอ
โอ้โห
ถึงเธอคนเดียว
กับเขาหรือยัง
พี่เมย์เอารถมอเตอร์ไซค์มาพี่เมย์ก็ให้แต่หมอผู้หญิงยืมอ่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้
ไอ้บอกผู้หญิงอ่ะโอ้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วใส่ไฟกูอีกแล้ว
เอออุ้มด้วยอุ้มด้วยจบดูดิ
ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
เหี้ย
แล้วครับพี่มาแล้วครับ
ไอ้สมาชิกสมาชิกอีกคนไหม
รับตัวละครลับตัวละครลับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเจครับเจครับพี่
โอ้โหเจเหรอวะเจซีหรือซีเจ
เอ้ย
ตัวละครลับอะไรวะ
พี่
อ๋อตัวละครลับเหรอตัวละครลับเป็ดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่กันนี่อะไรมาด้วยกันขนาดนี้วะเออ
มาเราโจ่งแจ้งขนาดนี้ก็รู้
ก็ก็นี่ก็ก็ก็นี่ไม่ใช่ตัวละครลับก็นี่ไม่ใช่ตัวละครลับ
ตัวละคร
เออ อันนี้ตัวละครเปิด
ตัวละครลับ
ตัวละครเปิดเลย
เออถูกต้อง
ว่าตัวเด็ดเหรอไอ้คือไม้เด็ดเหรอ
ตัวละครลับเป็นยังไงตัวละครลับเป็นยังไง
อันนี้เขาเรียกว่าตัวตึงประจำแก๊งมาแบบเอาไว้หนึ่งหนึ่งจบโลอ่ะ
ธรรมดาธรรมดาพี่จู
อืมจูเลยครับ
เราจะไปหาไอ้ตลาดมืดดีป่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตลาดมืดเหรอมันอีกร้อยอีกร้อยอีกร้อยยี่สิบนาทีนี่ร้อยสิบนาทีข้างล่าง
เออใช่ผมเพิ่งรู้เนี่ยงั้นเรากระจายไปหารถตลาดมืดก่อนก็ได้
โอ้มันเป็นอะไรที่แบบโอ้
หายากปะ
หาง่ายไปจุดที่แบบคิดว่าไม่มีใครคิดว่าจะไป
จุดที่แบบคิดไม่ออกอ่ะ
หรอเชี่ย
จุดที่เราคาดไม่ถึงอ่ะแต่เราก็ลองสุ่มดูได้เราช่วยกันคิด
มันอาจจะมันอาจจะอยู่แค่หลังโรงพยาบาลนี้ก็ได้นะ
เนี่ยอันเนี้ยคนในแก๊งเป็ดหมดเลยเห็นไหม
ไม่อะ
เออก็ว่าชัวร์ไอ้ไม่มันไม่จะมารวมตัวกันทำไมอ่ะใช่ปะล่ะ
เออ
หน้าตาดีทุกคน
เป็นนี่คือคนในกลุ่มเป็ดหมดเลยเหรอนี่ตัวละครเปิดเผยเหรอ
พี่พูดถูก
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวละครเปิด
ใช่เหรอตัวละครเปิดหมดเลยเหรอ
อือหือประเด็นคือหายากไม่พอแล้ว
แม่ง
นี่
เป็ดแม่งรวมคนโกโลโกโสไอ้เหี้ยรวมคนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหเหี้ยมึงไงมึงก็ด่าแรงเกินเหี้ยเขาเขารวมมาเขาตีเตียงคาแตกมาแม่ง
เหี้ยจะไหวกับจันทร์อังคารยุคจีซัสไงวะ
นี่มีตัวฟาร์มเลยนะ
มึงง่วงปะเนี่ยจากมึงง่วงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยกูอยู่ไกลไหม
ตัวมึงไหลเหรอเดี๋ยวขี้เกียจเหรอเดี๋ยวขี้เกียจเหรอ
มันมีแต่ฟาร์มอย่างเดียวแล้วอ่ะไม่มีอะไรทำอ่ะตอนนี้
ไอ้แต่ฟาร์มฟาร์มมาสี่ห้าวันหกวันเป็นอาทิตย์กันละไอ้เหี้ย
อ๋อเม้งเหรอน่าเป็นน่าเป็นความเป็นไปได้
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน